อะว่าแต่เรานั้นไม่ได้อยู่ในสถานะผู้รับจำนำของปรมาจารย์อย่างนั้นหรอ และพวกเรานั้นไม่ได้เข้าร่วมด้วยหรอ กล่าวอีกนัยหนึ่งเราได้ปฏิเสธและพวกเรานั้นก็จะช่วยด้วย เย้ ดีเลย เอ๊ะ สถานการณ์กับพวกคนเหล่านี้ ตกลงว่าพวกเขานั้น ดีใจเรื่องอะไรกัน เอ๊ะ เป็นไปได้ไหมว่า จู่ๆข้านั้นก็ได้ยินความลับสุดยอดแบบนี้ มันช่างน่ากลัวเสียเหลือเกิน <laughs> ถึงอย่างไรก็ตามเถอะ ตอนนี้ปรมาจารย์ของข้านั้น และข้านั้นก็ได้สงสัยว่าปรมาจารย์ของข้านั้นมีแผนอะไรบ้าง การเปลี่ยนแปลงของโลกนั้นมักจะมาพร้อมกับโชคลาภ ถ้าเขานั้นสามารถแบ่งปันกับปรมาจารย์ของข้าได้ล่ะก็ บางทีปรมาจารย์ของข้านั้นก็อาจจะเต็มใจที่จะเป็นเพื่อนกับเขาก็เป็นได้นะ เอ๊ะ นี่เราแค่อาศัยพฤติกรรมเลอะเทอะของพวกเจ้าอย่างนั้นเหรอ นี่พวกเรานั้นจะเป็นเพื่อนกับคนตัวสูงด้วยเหรอ อ๋า ฮึฮึฮึ เจ้านี่ช่างน่ากล้าหาญเสียเหลือเกิน ฮึฮึฮึ เจ้านั้นไม่คิดถึงตัวเองบ้างเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าว่าแต่เจ้านั้นจะสามารถเอาชนะข้าได้หรือไม่ เอ๋ นี่เจ้าคิดจะหนีไปไหนอีกล่ะ ข้ามาที่นี่นะ เพื่อจะมาหยุดเจ้า อ่า นั่นมันอะไรกัน ลัวหง เจ้านั้นเป็นคนที่อ่อนแอที่สุดในการต่อสู้ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ เจ้านั้นอยู่ด้านหลังข้าก็แล้วกัน ฝากดูแลเขาด้วยนะ เอ๋ อี คิว ของเขานั้นสูงมากเลย และพลังการต่อสู้ที่อ่อนแอที่สุด และ อี คิว ของเขานั้นก็ต่ำด้วย สิ้นเปลือง ท่าน ท่านอาจารย์ ท่านนั้นจะเผชิญหน้ากับสิ่งที่น่ากลัวเพียงลำพังได้อย่างไรกันหรอ เอ๊ะ นั่น นั่นมัน อ่า ช่วย ช่วยพวกเราด้วย เอ๊ะ เจ้านั้นอยู่ในอ้อมกอดข้าก็แล้วกันนะ นี่พวกเจ้าทั้งสองคน คิดจะหนีไปไหนอีกล่ะ เอ๊ะ นี่มันคืออะไรกันเหรอท่านอาจารย์ นี่พวกเราได้รับสมบัติอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ นี่คือน้ำศักดิ์สิทธิ์ เกรนเน่ นี่เจ้าคิดจะ ถวายเลือดและเนื้อเพื่อเข้าไปสู่จิตวิญญาณ ชิกก้อนอย่างนั้นเหรอ มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกนะ ฮ่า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 ตอนนี้ข้านั้นก็สามารถสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดอย่างแท้จริงแล้ว ฮะ แล้วเรานั้นจะทำยังไงดี คราวนี้พวกเรานั้น แย่มากเลย นี่พวกเจ้าหนีไปไม่ได้นะ อาท่านเจ้าสำนักเหยา อาท่านเจ้าสำนักเหยา ถ้าพวกเจ้าไม่อยากตาย พวกเจ้าทั้งสองคนก็รีบบอกมา ว่านายน้อยลีนั้น ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนกัน มิฉะนั้นล่ะก็พวกเจ้าทั้งสองคนนั้น ก็จะลงเอยแบบเดียวกันกับพวกเขาทั้งสามคนนั้น เอ๋ นี่เขาต้องการ พบเจอกับนายน้อยลีอย่างนั้นเหรอ อ๋อ ท่านลุงลัวปกป้องเจ้าไม่ได้อีกแล้ว <laughs> อาท่านลุงช่วยข้าด้วย <laughs> การรอหรือทำตัวนิ่งๆเอาไว้มันจะเป็นเรื่องดี เจ้านั้นจะได้ไม่ต้องเห็นนายน้อยลีโกรธขึ้นมาอีกนะ เอ๊ะนี่จะว่าอะไรนะ นี่เจ้ายังมีชีวิตรอดอยู่หรอ ท่านท่านเจ้าสำนักเหยา อ่าอาจารย์นั้นเหนื่อยมามากแล้วให้ข้านั้นนวดท่านก็แล้วกันนะ อ่าอาจารย์นั้นช่างยอดเยี่ยมมากเลยข้านั้นขอชื่นชมท่านนะมินเจ เฮ้อเฮ้อเฮ้อตอนนี้เจ้าคงรู้แล้วสินะว่าข้านั้นสั่งหน้าถึงมากแค่ไหนโชคดีที่สุดเลย ที่นายน้อยลีนั้นให้เคล็ดลับแกเราลวงหน้าเอาไว้ไม่ฉะนั้นหรอกก็พวกเรานั้นคงแย่มากแน่ เย่แน่นอนว่าทุกอย่างนั้นมันอยู่ในแผนของนายน้อยลีทั้งหมดแล้ว เย่ในที่สุดมันก็ไปตามแผนของนายน้อยนี้แล้ว ซึ่งเต๋า เอ๋นี่พวกเขานั้นใส่กระบวนท่าทำเป็ดขยายเสียงเปียโนให้รุนแรงขึ้นอีกครั้งอย่างนั้นเหรอและมันนั้นก็ได้ผลด้วยมันสามารถต้านทานการโจมตีของข้าได้ ฮึฮึ สังน่าสนใจเสียเหลือเกินแต่ว่า ชวนหยินเฉียนชู่เกิดในสถานที่ที่สิ้นหวังและข้านั้นก็เติบโตขึ้นมาในความตายมาแล้วแค่นี้ข้าไม่กลัวหรอกนะเข้ามาเลย เอ๋มันมีพลังที่สามารถสกัดทุกอย่างด้วยเหรอ ฮึฮึฮึ ตอนนี้มันก็ถึงเวลาแล้วที่ข้านั้นจะจริงจังกว่านี้สักหน่อยแล้วฮ่าฮ่าฮ่า ท่านท่านอาจารย์ผู้ผู้เชี่ยวชาญ ระวังด้วยนะ หยุดได้แล้ว เอ๊ะว่าแต่นั่นมันเสียงอะไรกัน เจ้าของเสียงนั้นคือข้าเองฮ่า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  ตอนนี้เพื่อความระมัดระวังตัวเองให้มากขึ้น ถ้าหากเจ้านั้นไม่สามารถไปถึงเป้าหมายด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวแล้วก็ ให้ แทนที่มันก็แล้วกัน ท่านท่านอาจารย์ขอรับพวกเขานั้นไม่ได้แข็งแกร่ง เหมือนที่เราคิดเอาไว้แต่พวกเขานั้นใส่กลอนุบายบางอย่างเพื่อให้เราแพ้ ฮึฮึฮึข้าไม่กลัวหรอกนะตราบใดที่ข้านั้นมีวงแหวนชวนชี่นี้ที่ท่านอาจารย์ให้มา ต่อไปพวกข้านั้นจะต้องยุติพวกมันอย่างได้แน่นอน เอ๋ ว่าแต่วงแหวนที่เจ้าได้มานั้นมันไม่ใช่ของเจ้าอย่างนั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าแน่นอนว่ามันไม่ใช่ของข้า วงแหวนส่วนชี่นี้มันเป็นของนายน้อยจะให้ข้ามา ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่ข้านั้นจะได้ลงมือใส่การกับพวกเจ้า พวกเจ้านั้นตายแน่ เอ๊ะท่านอาจารย์ผลนี้ มันตกมาจากไหนกัน อ๋อนี่นี่มันคืออะไรกัน นี่คือน้ำที่มาจาก พลังงานของวงแหวนชวนเหยียน เอ๊ะ นั่นมันอะไรกัน เอ๊ะ ว่าแต่ใครกันที่เล่นเปียโน ตอนกลางคืนอย่างนี้ และเสียงเปียโนนี้ก็เร่ง จนเรานั้นพังงุนงิดเล็กน้อย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะโชคดีที่ข้านั้นมีของกันหูเอาไว้ อ่า ตอนนี้เรานั้นก็สามารถนอนได้แล้วสินะ เอ๊ะ เออ นี่ข้าจะทำอย่างไรดี ตอนนี้ข้าคิดไม่ออกแล้ว เชียงพินมันคือทักษะของการต่อสู้ของสายสราเหยา และมันเป็นการต่อสู้แบบเอาเป็นเอาตายเลยทีเดียว เอ๋ ว่าแต่ คู่ต่อสู้ของเขานั้นแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าแม้แต่เขานั้นก็สามารถไม่สามารถรับมือได้ล่ะ แล้วข้านั้นจะทำยังไงดี เป็นไปได้ไหมว่าข้านั้นจะต้องขอความช่วยเหลือจากนายน้อยลีหรือว่าผู้อาวุโส ว่าแต่ถ้าหากข้าไปขอความช่วยเหลือจากผู้อาวุโสล่ะ แล้วข้านั้นทำให้เขานั้นคุ้นเคยขึ้นมาล่ะ แล้วข้านั้นจะทำอย่างไรดี ไม่เป็นไรหรอกนะ ถ้าข้าไม่ลองข้านั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน เอ๋ นี่ท่านกวยเหวอ นี่ท่านนั้นนอนไม่หลับเหมือนกันหรอ หรือว่าเชียงเปียโนนั้นจนทำให้ท่านนั้นนอนไม่หลับหรือเปล่า เฮ้อเฮ้อเฮ้อว่าแต่การเล่นเปียโนกลางดึกนั้นมันเป็นการประมาทเล็กน้อยนะ หา แม้ว่าข้านั้นจะใช้ ที่อุดหูเอาไว้แต่เขานั้นก็กันอะไรไม่ได้เลยและมันนั้นมันทำให้คนอื่นนอนไม่หลับเหมือนกัน คนแบบนี้สมควรได้รับการศึกษา เย้ นายน้อยลีนั้นจะเคลื่อนไหวได้หรือไม่ ข้านั้นจะให้เขาดูสิ่งนี้เอง เย้ เยี่ยมมากเลย มันยังไม่ใช้เกินไป ข้านั้นขอให้นายน้อยลีดำเนินการด้วยเร็วเลยนะ อ่า นายน้อยลี เล่นเลย เล่นเลย นายน้อยลี นี่ท่าน เล่นเปียโนเป็นไหม ดูให้ข้า หรือว่าให้ข้าแนะนำเปียโนให้แก่เขาก็แล้วกัน นับตั้งแต่ท่านอาจารย์ลินเซียนนั้นได้ก่อตั้งขึ้น มีการศึกษามานานนับพันปี เพื่อพัฒนาความแข็งแกร่ง ในที่สุดปัจจุบันนั้นก็จะเริ่มขึ้นมาแล้ว เดิมทีข้าคิดว่าผู้เชี่ยวชาญนั้นจะไม่ไปช่วยชีวิตผู้คนแล้ว แต่กลับกลายเป็นว่าเขาแค่ต้องการทำดนตรีก็แค่นั้นเอง อ่า มันเป็นไปได้ยังไงกัน เอ๊ะ นี่มันคืออะไรกัน แย่แล้วกลัวเจ๋ง เออ ชาวน้อยชวนเหยียนเชิญชูคือน้ำที่ตัดพละกำลังแม้แต่เขานั้นก็ไม่สามารถดูสับมันไม่ได้หรอกนะ <laughs> ได้สิแต่ว่า คนคนนั้นเขานั้นฆ่าท่านอาจารย์และตอนนี้เขาต้องการฆ่าเจ้าด้วย <laughs> ชาวน้อยไม่ต้องร้องไห้หรอกนะเดี๋ยวเจ้านั้นเดี๋ยวก็ตายแล้ว <laughs> ท่านท่านอาจารย์ท่านได้ยินเสียงอะไรไหม เอ๊ะนั่นมันเสียงโกนนั่นมันโกนอะไรกันเหรอ เฮ้ยนี่เจ้าดำนี่แกจะนอนโกนดังเกินไปแล้วนะเงียบๆหน่อย จริงๆแล้วมันทำให้ข้านั้นจากจังหวะของมันไม่ได้เลยเพราะเสียงกลของเจ้า มันทำให้ข้าสับสนไปหมดแล้ว นั่นมันไม่ใช่เสียงโกนข้าคิดว่านะ ข้าได้ยินเสียงนั้น เสียงนั้นมันคือเสียงเปียโนของนายน้อยลี อะท่านอาจารย์เสียงนี่มันคือเสียงอะไรกันทำไมข้านั้นคุ้นหูจังเลย นั่นมันคือสิ่งที่พวกเรากำลังมองหาอยู่ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าทำได้ดีมากเลยเหยื่อกลุ่มนี้ พวกมันนั้นใช่ไม่ได้อีกต่อไป ข้าทำธุระเสร็จแล้วตอนนี้ข้านั้นจะไปหาเสียงทรายที่เล่นพิณไหน เฮ้ยข้าไปก่อนนะลาก่อนพวกเจ้า เฮ้ออ่ะ หา เอ๊ะนั่นมันคืออะไรกัน อ่านั่นมันคือเสียงเปียโนของนายน้อยลีนี่ อ่านายน้อยลีเล่นเปียโนเก่งมากเลย นี่เจ้ากำลังทำอะไรอยู่ ทำไมไม่เข้ามาล่ะ อ่ะอ่ะน้ำน้ำนี้ น้ำนี้ ทำไม ทำไมข้าหยุดมันไม่ได้เลย น้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ลึกมาก น้ำนั้นก็ไม่สามารถตัดมันออกได้เลย ฮ่าฮ่าในที่สุดมันนั้นก็ถูกย้อนกลับมาแล้ว อย่างนั้นเหรอ?